เห็นว่าตอนนี้เสื้อแดงไปกดดันบะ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 มึงกดดันไปเลย ยิ่งกดดันพ่อมึงจะอยู่ในนั้นลำบาก ยิ่งคุกแตก ยิ่งมึงอ่ะจะโดน ยิ่งมึงสร้างงานจลาจล มึงจะยิ่งซวย ยิ่งมึงก่อเรื่อง มึงก็จะยิ่งติดคุกยาวนาน อันนี้เป็นเสียงเตือนจากดรมัลลิกานะ เสียงอยู่ในหัว มันมีเสื้อแดง พวกเสื้อแดง hardcore ไม่รู้สี่ไม่รู้แปด รับ job เล็ก ๆ น้อย ๆ ไปนั่งเรียกร้องคอเอาอยู่หน้าเรือนจำก่อนที่มึงจะเรียกร้องอะไร มึงดูก่อนว่าเขาโดนคดีอะไร มึงดูก่อนว่าเขาโดนคดีอะไร เขาโดนคดีทุจริตคอร์รัปชันเขาโดนคดีโกงบ้านโกงเมือง คดีที่เขาโดนเนี่ย คดีโกง แล้วไปดูก่อนว่าเขาโกงจริงไหมโกงจริง มีคนโกงที่ไหนที่รอดคุก วัฒนาเมืองสุข นอนอยู่ในคุก มึงไม่ไปเรียกร้องคอเอาเขาออกมาจากคุกล่ะ มึงไม่เรียกร้องให้เขาล่ะถ้างั้นน่ะแหมการที่เขาติดคุกเนี่ย เขาติดคุกเพราะเขาโกงเขาคอร์รัปชันเขาไม่ได้ติดคุกเพราะประชาธิปไตย มึงจะสึงตึง ล่าสุดบอก วีรบุตรประชาธิปไตยประชาธิปไตยพ่อมึงสิ ประชาธิปไตยที่ไหน จับมือกับทหารตั้งรัฐบาล ถ้าเกิดจะพูดภาษาพวกเสื้อแดงอะพูดภาษาพวกเสื้อส้มอะนะประชาธิปไตยบ้านพ่อมึงสิ